ก็ขอความสุขความเจริญ ขอความร่มเย็นจงเกิดจงมีแก่ญาติแก่โยมสาธุชนทุกทุกท่าน ก็ถือว่ามาย้ำมาเตือนพวกเราทั้งหลาย ที่ได้พักได้ผ่อนได้หลับได้นอนแล้ว ยังมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมา ได้มา สานต่อ ก่อใหม่ อันใดที่มันค้างมันคาก็สิได้ทำต่อไป แต่ฮู้อยู่บ่พี่น้องญาติโยมเอ้ยหลายคนนี่ เวลาพักเวลาผ่อนก็บ่ได้คิดหยังละ แต่บางที ก็กลายเป็นเวลา สุดท้ายของชีวิตก็มี เขาเอิ้นหลับลวงหลับเลย เวลาร่างกายนอนนี่ ร่างกายมันสิพักผ่อน เลือดในร่างกายลมในร่างกายกำลังอ่อนลง บางคนนะ สะสมโรคภัยไข้เจ็บไว้ พอร่างกายพักผ่อนแล้วมันอ่อนแอ โรคภัยไข้เจ็บก็รุมเร้า ที่สุดแล้ว เวลาพักผ่อนกลายเป็นเวลาอันสุดท้ายของชีวิต บางคนยามมื้อแลงเว้ากันดีๆ อยู่ยามมื้อเช้า ได้ยินข่าวแล้ว เพิ่นไปแล้ว <laughs> ไปไสละ ไปบ้านเก่า จักอยู่ไสละ บ้านเก่า <laughs> ทรงสภาพ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟที่ประกอบเป็นชีวิตเป็นร่างกายนี่ คืนสู่สภาพมัน นี่คือชีวิตพี่น้องญาติโยมเอ้ย เบิ่งคักๆ คนผู้มีสติ คนผู้มีปัญญา ผู้ใดที่ได้ฟังธรรมะคำสอน ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อ่านได้เรียน ได้ฟังสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เอามาอธิบายขยายความ คิดเบิ่งคักๆ พิจารณาเบิ่งคักๆ นี่แหละเนาะ เปิ้นว่าสัจธรรม สัจธรรม บางทีน่ะหลวงพ่อก็ โอ้ คิดดอก พิจารณาดอก คนคนหนึ่งนี่ ได้เกิดขึ้นมานี่ โอ้ย มันมีบทมีบาท เหมือนกับเป็นละครโลงใหญ่ให้เฮาได้เรียนรู้จริงๆ คิดเบิ่งเพิ่นย้อนกลับมาหาเฮา สิ่งที่เพิ่นมองออกไปมองเห็นสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนทุกคนที่มีในโลก คนทุกคนก็เกิดขึ้นมาจังซี่ เกิดขึ้นมาแก่ เกิดขึ้นมาเจ็บ เกิดขึ้นมาตาย บ่มีผู้ใดว่างเว้นจากสิ่งเหล่านี้ไปจักคน ผู้หญิงคือกัน ผู้ชายคือกัน อยากดีมีจนคนร่ำรวย คนขัดสนอนาถา ชีวิตทุกชีวิตก้าวอย่างมาจังซี่ เกิดขึ้น ทุกข์ ที่สุดแล้วก็สลาย นี่แหละพี่น้องญาติโยมเหตุนี่แหละพระพุทธเจ้าเพิ่นจังว่าอยู่บ่ได้แล้ว ในราชวัง ซึ่งมีของเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างรองรับ นั่งก็สบายนอนก็สบาย สิกินหยังก็ได้ อยากได้หยังก็มี สิ่งที่มีในโลก สิ่งที่ทำความสะดวกให้สบายให้กับชีวิตมีเบิด แต่มันบ่มีทางสิตอบโจทย์ของชีวิตได้ เพิ่นก็เลยคิดว่า เห็นนักบวช นักบวชเขาไม่อิสระ เขาบ่ได้ผูกพัน เขาบ่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ใด เวลาที่เขาอยู่เป็นอิสระ ได้พักได้เพียร ได้บ่มเพาะได้บำเพ็ญ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ออกไปหยังละ ออกไปศึกษาเรียนรู้ หามีผู้บอก หามีผู้สอน หามีผู้แนะนำ เพิ่นคงจะคิดจังซั่นล่ะ เวลาแขก เวลาพวกฮินดูหรือพวกพราหมณ์นี่ตายเนี่ย เขาสิบ่ได้ ร้องไห้ ตีโพยตีไพ่กับหมู่เฮาเด้ เพราะเขาคิดว่าการตายนั้น เป็นการกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับพระเจ้าของเขา หลวงพ่อก็คิดไว้ดอก มันก็มีวิธีคิดชาญฉลาดของเขา แม่นว่ามีความผูกพัน การตายของคน มันย่อมมีความผูกพัน มากหน่อย แต่เขาคิดเป็น ว่างเป็น มากพิจารณาเบิ่งวิธีคิดของเขาบางสิ่งบางอย่างมันก็คล้ายจากความถูกคือกัน สิกลับไปหาพ่อหาแม่เก่าแล้ว จังสิ เหมือนกับหมู่เฮาเว้ากันนั่นล่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา ได้ยินข่าวว่าผู้นั้นตาย เพิ่นไปไส เพิ่นกลับบ้านเก่า <laughs> นี่ล่ะ หลวงพ่อเรื่องตื่นขึ้นมา เว้าเรื่องหลายผู้หลายคนที่ล้มตายกลางคืน บ่มีโอกาสบ่มีชีวิต บ่มีโอกาสสิได้มาฟังหลวงพ่อจมยามมื้อเช้าอีกแล้ว บางคนน่ะ นี่ล่ะเว้าไปเว้ามา ก็เว้าถึงที่มาที่ไป ของธรรมะของคำสอนที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นได้ย้ำได้เตือนผู้คนผู้เกิดขึ้นมาในโลก ก็เลยเว้าไปถึงที่มาที่ไปที่เพิ่นได้ออกบวช ได้ออกจากเฮือนซ่านบ้านซองได้ไปเพื่อปฏิบัติตนเอง ทำกายทำจิตทำใจพัฒนา จนเกิดวิมุตติหลุดพ้น ที่เฮาว่าตรัสรู้ ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จนกลายเป็นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ บ่มีผู้ใดมาบอกมาสอน ธรรมชาติธรรมดา คนเฮานี่ สิเก่งได้ก็ต้องมีครูมีอาจารย์แต่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะนี่ ไม่เพิ่นออกไป